โอเคอาทิตย์ที่แล้วเราทำระบบ ล็อกอินนะ เดี๋ยวผมลองล็อกอินเป็นแอดมินดูนะครับ 1 2 3 4นะ ก็จะล็อกอินได้ใช่ไหม ทีนี้เราดูตรงนี้นิดนึง โอเค ถ้าเป็นแอดมินผมให้ redirect ไปที่หน้าแอดมินใช่ไหม ดูนะ ทีนี้ครูขอคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ครับ คอมเมนต์นะ แล้วครูจะเอาค่าของเอา username ของเขาเนี่ยออกมา username นะ เอาตัวนี้นะ นี่ username uname นะครับ โทษที ผมก็ใช้คำสั่ง echo มาดูนะ echo แล้วก็ row ตามด้วย u แล้วก็ name ถูกไหม เราต้องการดูชื่อของเขาผมว่าจะเอาไว้ในตัวแปรก็ได้ครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า name นะ เราไม่ต้องทำนะ ผมทำให้ดูก่อน ตัวแปรที่ชื่อว่า name แล้วก็พิมพ์ค่า name ออกมานะครับ ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าครู echo name ออกมาบรรทัดที่15เนี่ย จะได้อะไรออกมา ได้แอดมินนะ ลองดูนะครับ มันควรได้แอดมินออกมานะ ผมกลับไปที่ล็อกอินนะครับ admin 1 2 3 4 กด โอเค ถูกต้องนะ ได้แอดมิน ทีนี้ถ้าผมไปที่หน้าอื่นก่อน กลับไปที่หน้าอื่นนะ กลับไปที่หน้าอื่น แล้วกลับมาที่เช็คล็อกอินเหมือนเดิม เห็นปะตัวแอดมินมันก็จะ ตัว name มันก็จะหายไปละ คือมันจะไม่คงอยู่ให้ หรืออีกนิดนึง เพื่อเราอาจจะไม่เห็นภาพ ผมมาที่ตัวแอดมินดีกว่าเนาะ แล้วผมก็ echo เหมือนเดิมเลย echo ตัวแปรที่ชื่อว่า name นะ คอมเมนต์ตัวนี้ไว้นะครับ เกิดอะไร เราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโค้ดบรรทัดนี้ ดูใหม่นะ เช็คล็อกอิน ล็อกอินเป็นแอดมินมา แอดมิน ค่าของแอดมินเนี่ย uname เนี่ย เก็บไว้ที่ตัวแปร name จากนั้นผม echo ตัวแปร name ออกมา แล้วสั่งให้มัน งั้นไม่ echo นะ เอาชื่อเนี่ย ชื่อของเขาเนี่ยไปเก็บไว้ที่ตัวแปร name นะ และสั่ง redirect ไปที่หน้า admin ก็คือหน้านี้ จากนั้นผมสั่ง echo name ออกมา เราคิดว่าจะได้ชื่อของ admin ออกมาไหม ได้เพื่อนคิดว่าได้นะลองดูครับ ผมกลับไปล็อกอินใหม่เหมือนเดิมนะกิจคิดว่าไง คิดว่าชื่อแอดมินจะอยู่ไหม อยู่นะ เราคิดว่าไง นี่ครูทำงี้ ครูเช็คล็อกอินเสร็จใช่ไหม เอาชื่อของเขาเนี่ยเก็บไปที่ตัวแปร name จากนั้น redirect ไปที่หน้าแอดมินก็คือหน้านี้ แล้วครูก็สั่ง echo name เราจะได้ชื่อแอดมินออกมาไหม คิดว่าไง ได้นะ โอเคครับ มาพิสูจน์กันนะครับ ล็อกอินนะครับ ก็แอดมิน1 2 3 4กดเข้าสู่ระบบ เป็นไงครับ ตัวแปร name มันบอกว่าไง undefined variable name หาตัวแปร name ไม่เจอ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บชื่อของเขาไปทุกๆหน้าล่ะ สังเกตเวลาเราล็อกอิน Facebook อ่ะ เห็นไหมมันจะโชว์ตรงนี้ตลอดเลยถูกไหมชื่อเรา เช่นเดียวกันถ้าเราต้องการเก็บชื่อของเราไปทุกๆหน้าเนี่ย เราจะใช้ตัวแปรที่มันพิเศษกว่าเดิมครับ ตัวแปรตัวนี้คือ session ตัวแปรแบบ session นะ session คืออะไร โอเค เรามาดูทฤษฎีของ session นิดนึงครับ นี่ครับ ดูหลักการของมันนะ ตัว session คืออย่างนี้ หลังจากที่ตัว client เนี่ย client ก็คือฝั่งเรานะ ฝั่งเรา request ไปที่ตัว server คือ login เอาไว้ง่าย มันจะ server มันจะ response ตัว unique session ID กลับมาให้ ส่งกลับมาให้นะ จากนั้นเมื่อมีการส่ง request อะไรต่างๆไปเนี่ย จากเครื่อง client เนี่ย มันจะส่ง session ID ที่ฝั่ง user เนี่ยเอามาให้ด้วย คือส่งกลับไปด้วย เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์มันเช็คว่ามันคือ session ID ที่มันมีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีมันก็จะตอบกลับข้อมูลออกมาให้อะไรประมาณนี้ นี่คือทฤษฎีของ session นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำนะครับให้ทุกคนไปที่หน้าโค้ดเลยครับ ไปที่หน้าโค้ดนะ แล้วไปที่ไฟล์ check login ครับ ให้พวกเราประกาศตัวแปร session ขึ้นมา แต่การที่เราจะใช้ตัวแปร session ได้เนี่ย เราต้องประกาศ session start ขึ้นมาก่อนครับ ต้องสั่งให้ session เนี่ย start นะ session_start ครับเป็นการบอกว่าตอนนี้เราจะมีการใช้งานตัว session นะครับ ก็คือต้องประกาศมันไว้ก่อน หลังจากที่เราประกาศ session start เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวแปร session ได้ละ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนจาก name บรรทัดนี้นะ ผมคอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์นะ แล้วเอาตัวแปร session ครับ session ตั้งชื่อว่า name แทน name แล้วนะ เท่ากับค่าที่ได้มาจาก database ก็คือตัวนี้นั่นเองพิมพ์ใหม่เลยก็ได้ row underscore ก้ามปูแล้วก็ u underscore name นะครับ ง่ายๆคือเอาตัวแปร session ที่ชื่อว่า name เนี่ย มาเก็บชื่อของแอดมินเอาไว้นะครับ ตอนนี้ตัวแปร session ถูกใช้งานแล้วนะ หลังจากที่มันเก็บค่าเสร็จ เก็บตัวชื่อของแอดมินเนี่ย uname จาก database เนี่ย เก็บที่ตัวแปร session ที่ชื่อว่า name จากนั้นผมก็ให้มันไปที่หน้าแอดมินถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูหน้าแอดมินครับ ในหน้าแอดมินเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาตัวแปร name ที่เป็น session เนี่ย เราก็ต้อง start ตัว session เหมือนกันนะ ก็ start เลยครับ เราจะเอาตัวแปร session มาใช้งาน เราก็ต้อง start มันก่อน แบบนี้นะครับ start เสร็จ ผมก็จะประกาศตัวแปรธรรมดาตัวหนึ่งขึ้นมา ที่ชื่อว่า name นี่แหละ name เอามาเก็บตัว session ละ ตัว session name ที่เรารับมาจากหน้าเช็ค login นะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวแปร name อีกทีนึง จากนั้นผมก็จะโชว์ตัวแปร name ออกมาประมาณนี้นะเดี๋ยว session คุณน่าจะพิมพ์ผิดนะ session_start นะครับเดี๋ยวคุณลองก่อนนะ ก็กลับไปที่ login นะครับ admin 1 2 3 4โอเค ก็โชว์ชื่อ admin ออกมาถูกต้องนะครับ ก็ไปที่ตัว admin นะ เพิ่มเมนูขึ้นมาหนึ่งอันครับ ผมก็เปิดแท็ก เขียนใส่ในนี้ก็ได้เนาะ เปิด HTML ดีกว่า อย่างที่บอกนะ เราไม่ได้เน้นความสวยงามนะของกูเน้นเอา process ให้ได้ก่อนนะครับ ก็ทำเมนูขึ้นมานะครับ ชื่อว่าจัดการสมาชิก ให้ลิงก์ไปที่หน้า Member นะครับ Member นะ Admin Member ก็ได้ครับ ที่ขึ้นต้นด้วย Admin เนี่ย เพราะว่าผมต้องการให้รู้ว่าไฟล์นี้ Admin เป็นคนจัดการนะครับ จัดการอะไรก็จัดการสมาชิก ตอนนี้ไฟล์ admin member เนี่ยเรายังไม่มีหรอก เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ไปสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า admin_member ด้วยครับ .php นะแล้วในหน้า admin member เนี่ย ให้เราก๊อปตัวนี้ไปเลยทั้งเซตเลย เดี๋ยวผมใส่ br ซะหน่อยแล้วกันนะ br ตรงนี้นะครับ ให้มันตกบรรทัดเอ้ยใส่โทษทีไม่ใช่ br hr นะครับ ใส่เส้นเข้าไป ถูกไหมเส้นเป็น HR เนาะ จากนั้นให้เราก๊อปทั้งก้อนเนี่ยไปเลย ก๊อปไป เพื่อจะพิสูจน์ว่า ตัวแปร session เนี่ยมันไปได้ทุกๆหน้านะครับ ผมก็มาวางไว้ที่หน้า admin member เลยนะครับ วางแบบนี้นะ แล้วก็พิสูจน์รันดูครับ ก็ ล็อกอินใหม่ โอเค พอคลิก จัดการสมาชิกปุ๊บเนี่ย เห็นไหม ตัวแอดมินมันยังคงอยู่นะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ session เราเนี่ยมันสามารถไปทุกๆหน้าละ